โอ้ยโดนแฟร์โด
I have
มันแพนปั๊บบอกผมนะ เดี๋ยวผมจะช็อปดัดไป
เฮ้ย เดี๋ยวเจส
โอ้ยชุบได้ปะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เดี๋ยว
Spike down A.
โอ๊ตอีกสองตัวขอ
พี่120แล้วเจ็ดเอ้ยเจ็ดโลเจ็ดโลแล้วเจ็ดโลแล้ว
ได้
ขอ
เอ็ดไหมเอ็ดไหมพี่
อย่างงี้ไม่เอ็ดแล้วแหละ
เจ็ดโลนะ
เดี๋ยวสแกนให้
Spike planted.
เก็บเอ็ดเลยพี่ เดี๋ยวผมยิงสามนัดให้มันโลโอเมนนะ
ยังไงก็อยู่ตรงเนี้ย
พี่ระวังตาย
Enemy spotted.
ตรงนั้นพี่ตรงนั้น
One enemy remaining.
สวยเอ็ดเลยเอ็ดเลย
เอ้ยให้
สุดท้าย
พี่ไม่พี่ให้สว่ากู้ให้สว่ากู้
โซว่ากู้โซว่า
พี่แบ็ค
เอ็ดเอ็ดเอ็ดพี่เอ็ดนัดเดียวนัดเดียว
ยิงยิง
นัดเดียวนัดเดียวเออ
A.
วีไม่ใช่หรอ
Did you enjoy the show?
ตามยิบอันนี้ได้พามแล้วยิงเขาขึ้นเนี่ยพี่